วันนี้วันพระนะคะ ชัชชามีอะไรมาให้ดูเป็นความปลื้มปิติอย่างมากเลยก็คือ มาดูกัน บันทึกความดีของเด็กหญิงชัชชาเทียหนูนะคะแทนมาแล้วค่ะ วันที่2นะคะ ช่วยเพื่อนทำแผลค่ะ ใส่เสื้อถอดเสื้อให้ด้วย ว้าว good well done แล้วก็ข้อ 2 เก็บโทรศัพท์ให้ครู ครูทำตกเหรอคะ เพื่อนงอแงเหรอโอ้3ดื่มน้ำได้เยอะมาก1ขวดเติมไป8ครั้ง ว้าว4 ลิตรเลยเหรอ เจ๋งจัง ทำงานระเบียบดีขึ้น คุณครูสุด ครูพรสุดสวยชม จริงเก่งมากเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ชัชชาหน่อยค่ะ ปบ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 ทำดีต่อไปนะคะ รักนะทุกคน น่ารักที่สุด เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะคะ ว่าบันทึกความดีมีอะไร จะดีทุกวันเลยนะคะ จุ๊บจุ๊บกัน